แม่งเอ้ยใช้ชีวิตมา สามสิบ กว่าปีก็เพิ่งเคยโดนเด็กเอ็นบิดก็คราวนี้แหละวะ เสียเงิน สองพันห้าร้อย ยังไม่เท่าไหร่ ขับรถไป สอง ชั่วโมงนั่งรอแม่งอีก สอง ชั่วโมง <laughs> สรุปกูโดนแม่งบิดขากลับหิวชิบหายจะหาอะไรร้อนๆแดกเพื่อมาเยียวยาจิตใจที่แสนบอบช้ำก็บังเอิญได้มาเจอกับร้านนี้ เสือโหยเนื้อตุ๋นร้านเนื้อตุ๋นสไตล์น้ำใสที่โคตรหาได้ยากยิ่งในปัตตภีนี้มาถึงกูไม่พูดพร่ำทำเพลงสั่งหม้อไฟมาก่อนเลยหนึ่งชุดหม้อนี้ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท เครื่องแน่นจริงมีเครื่องในครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเอ็นตุ๋นชิ้นใหญ่บ้าผ้าขี้ริ้วแกโคตรกึบและสำหรับม้ามกูขอยกให้เป็น เอ็ม วี พี แม่งอร่อยชิบหายไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อย และถ้าแดกหม้อเดียวยังไม่จุใจอะไรเขาขายโคตรถูกถ้วยละแค่ หกสิบบาทสั่งเพิ่มได้เลย และสำหรับใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวแห้งต้องชามนี้เลยกับเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดเสือใหญ่เส้นหมี่คลุกมาแบบสามรสเครื่องโคตรแน่นเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวว่าดีแล้วน้ำซุปแม่งโคตรดี เป็นซุปใสที่หอมกลิ่นเนื้อแบบสุดๆและสำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบแดกก๋วยเตี๋ยวกูขอแนะนำสองเมนูนี้เลยจานแรกจะเป็นข้าวตับเนื้อทอดกระเทียมที่แกผัดมาได้โคตรดีตัวซอสเคลือบตับตัวตับกรอบกรุบไม่เหม็นสาบเลยสักนิดเดียวส่วนอีกจานเป็นข้าวเนื้อย่างซอสญี่ปุ่นจานนี้ก็ทำออกมาได้โคตรดีเนื้อย่างมาแบบมีเดียมแรส่วนใครที่เป็นสายลูกชิ้นจัดไปครับลูกชิ้นเนื้อย่างราดซอสแบบโคตรอร่อยไม้ใหญ่ๆแบบนี้ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นและสำหรับใครที่มาเพียงท่านเดียวนะครับที่นี่เขาก็มีบริการก๋วยเตี๋ยวเป็นชามๆอย่างที่เห็นชามนี้นะครับราคาแค่หนึ่งร้อยบาทถ้วยเบอร์เริ่มเอาตรงๆว่าตั้งแต่ผมรีวิวมาผมชอบร้านนี้มากๆชอบเป็นพิเศษอวยยศให้เลยเขากล้าให้เครื่องมาแบบแน่นๆและราคาดีรสชาติโคตรอร่อยร้านนี้นะครับชื่อร้านเสือโหยเนื้อตุ๋นเป็นเนื้อตุ๋นสไตล์น้ำใสที่โคตรอร่อยจริงๆร้านนี้จะตั้งอยู่หน้าแมคโครสาขาตลาดลุ่งโลดถนนเส้นตัดระหว่างลำลูกกาคลองสี่และถนนรังสิตนครนายกใครอยากกินก็เรียนเชิญได้เลยผมแปะ location ไว้ให้เรียบร้อย